สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนมีสูตรทำขนมมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นโทสต์พายแอปเปิลค่ะ เป็นสูตรที่เอามาจากหนังสือเรียนนะคะ ที่โรงเรียนที่มนเรียนอยู่นะคะ ที่โรงเรียนสอนกุ๊กนะคะ คุณครูใช้หนังสือเล่มนี้สอนนะคะ แล้วก็ผสมผสานกับสูตรในเน็ตด้วยนะคะ มีหลายสูตรผสมกันนะคะ ทำแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญทำง่ายด้วยค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เราจะเริ่มจากทำฐานพายก่อนนะคะ
ตีไข่ให้ตั้งยอดอ่อนนะคะ ระหว่างนี้ก็เอาเนยค่ะไปละลายไมโครเวฟไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเนยมาผสมลงไปในขั้นตอนถัดไปนะคะ เนยจะได้เย็นทันเวลานะคะ ค่อยๆผสมน้ำตาลลงไปทีละนิดนะคะ เมื่อตีไข่จนตั้งยอดดีแล้วนะคะ เราจะนำแป้งที่ผสมผงฟูนะคะ มาร่อนผสมลงไปค่ะ แล้วก็ตีแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้ไม้พายก็ได้นะคะ เมื่อแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เติมนมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนยนะคะ ที่เราละลายไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ก่อนจะใส่เนยให้ดูอุณหภูมิเนยก่อนนะคะ อย่าให้เนยแบบร้อนจัดนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตีแป้งนะคะ ให้เอาเนยไปละลายไมโครเวฟรอไว้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นเลยนะคะ หรือว่าให้แบบว่าอุณหภูมิประมาณอุณหภูมิห้องนะคะ หลังจากที่เราตีแป้งเสร็จนะคะ เราก็จะนำมาเทลงในถาดพิมพ์นะคะ ที่เราจะอบ ก็ทาเนยนิดนึงค่ะ จะได้ไม่ติดถาดเนาะขั้นตอนต่อมาก็ใส่แอปเปิลลงไปค่ะ แอปเปิลใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราชอบนะคะ ประมาณสองลูกใหญ่ๆนะคะ เคล็ดลับไม่ให้แอปเปิลดำนะคะ หั่นแล้วแช่น้ำมะนาวหรือน้ำเกลือไว้นะคะ จะได้ไม่ดำค่ะ เสร็จแล้วนำเข้าตู้อบเลยค่ะ ระหว่างที่ฐานพายอยู่ในตู้อบนะคะ เราก็จะมาทำคาราเมลรอไว้เลยค่ะ อันดับแรกละลายเนยกับน้ำตาลทรายแดงนะคะ เมื่อเนยกับน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ครีมสดลงไปค่ะ ใส่ผงชินนามอนนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอม เคี่ยวไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ใส่อัลมอนด์สไลด์ลงไปค่ะ ถ้าใครไม่มีอัลมอนด์สไลด์นะคะ จะใช้เป็นอัลมอนด์บดก็ได้นะคะ ทีนี้ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้ดูว่าฐานพายที่เราอบนะคะ ได้ที่หรือยังนะคะ สังเกตได้ง่ายๆก็คือตัวแอปเปิลนะคะ จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะ หลังจากที่ได้ที่แล้วเราก็เอาออกมาราดด้วยน้ำคาราเมลที่เราทำเสร็จเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็นำไปอบต่ออีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ
เราจะนำไปอบต่ออีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ อัลมอนด์สไลด์ใครชอบเยอะใส่เยอะๆได้เลยนะคะ
อันนี้คือหน้าตาตอนอบเสร็จแล้วนะคะ
ทำง่ายใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ อร่อยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะมนมีสูตรทำขนมมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นโทสต์พายแอปเปิลค่ะ เป็นสูตรที่เอามาจากหนังสือเรียนนะคะ ที่โรง